สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าพี่น้องป้องปาย เบิดสุขุสุคนเนาะ ฝนบ่ได้ตกมื้อหนึ่งแล้วเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ตกพี่น้องมืดซื่อๆเนาะ ครึ้มซื่อๆ ล่าสุดส่องหาพ่อน้องเท็นบ่เห็นตอนนี้เนาะ จักไปทางใด โทรหาอีเมก็บ่บ่รับอีก <coughs> อ้า หาก็เห็นแดด <coughs> ยอดมะระขี้นกกำลังเป็น อ่อมใส่ปลาดุกเด้เนาะ ไม่ได้บ่สบาย
ไม่รู้เรื่องหรอก
ฮะ
พูดกันไม่รู้เรื่องหรอก
ยังไม่รู้เรื่อง
เออ
ตอนนี้ เขาว่าเมื่อคืนเอาไม่ใช่เดือนหน้าบ่อยแป๊วมานะ
อุตลเปิดเลิงเลย
ยิบเก้า เออ
พรุ่งนี้ละเด็ก
เออ
ยี่สิบเก้าพรุ่งนี้
กินข้าวเมื่อคืนกำลังคุยกันอยู่อ้าวไม่ใช่ยี่สิบเก้าเดือนหน้าบ่โต ครับเฮ้ย
กูจะละเปิดเลิง
ถ้าอยู่คนเดียวเราคงจะ ไปยี่สิบเก้าเดือนหน้านั่นแหละ
เออ
ดีนะพวกหนูอยู่กับยายเหนียงช่วยกันบอกว่าเดือนนี้แหละพ่อ
มาเป็นให้ศึกษาเป็นสิ่งใหญ่
แถมแถมจะไปรับ อยู่ไอ้บุรีรัมย์ <laughs> สตึกหนู บอกมันไม่รับอยู่นี่แหละยายเหนียงบอกเมื่อคืนว่ะ
เพราะว่าพฤษภายี่สิบเก้าพฤษภา
ก็ว่าเดือนหน้าเนาะ แล้วยังไออยู่ไหมล่ะแม่ ยังไออยู่ไหมเนี่ย
ไอแล้วก็เหมือนจะไข้อีกนะ
ตัวร้อนๆอยู่ใช่ไหม
อืม บาลไม่มุงไม่มุงเทนทองเทนทอง
ไม่รู้เขาเผาวันไหนแล้วเนาะศพก็ได้
ไม่รู้
เห็นแต่ธรณีแต๊ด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 อยู่
วันไหนก็เผาไป ไม่ได้เป็นชาวพนักกิจมั้งยังไม่เห็นจุด
อืม <coughs> ตะวัดเมื่อวานก็เดินลงมากินข้าวกับซีเลยแล้ว
อืม
ตอนเที่ยงเนาะ ระวังเด้อหนูบอกงี้
เออไม่ได้หรอก
นกก็ไม่รู้ไปไหนนี่นะ ใส่เบ็ดมาก็หาย
ได้ไหม
พ่อจะตก <coughs> ไม่ได้ไม่สบายสองสามวัน เบิ่งป้าพ่อน้องเท็นกันไปหน่อย เธอไปใส่เบ็ดเมื่อคืน อุ้มสู่อีหลาแน่เด้อ ดูปลาดูปลา <coughs> เตี้ย อ้าโธ่ทำไมปลาตัวใหญ่แท้ ฝีมือพ่อน้องเท็นเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย มาแต่เฮ็ดงานก็ไปใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย ปลาไหลใหญ่แท้พอดีเลย ต้มป่น <coughs> คืนเดียวเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนั้นงวดก่อนที่เพิ่นตกนะเพิ่น เอาหาต้มกินแล้วเนาะ ปลาหมอใหญ่มากเลย อ่อมพี่น้องเอ้ยนี่ อ่อมใส่ผักสะไลเนาะแต่ว่าเขาเจ้ากินบ่เป็นดอกเด้ออ่อมขมน่ะ มีแต่สุมีแต่เฮาแหละ พอดีเลี้ยงครอบครัวได้อยู่ส่ำนี้ก็เนาะ ตามหาเพิ่นเดี๋ยวนี้นะแบบว่าหมากัดแล้ว <coughs> ไปเฮ็ดงานหรือไปไสก็บ่รู้เดี๋ยวนี้นะ หาหมอ คือว่าเออเออไอ้เตี้ยเตี้ย กูจับปลาหน่อย เออ กระโดด เข้าแล้วแม่จับเขาแล้วไปทำไมเลี้ยงงัวบ่ โอ้ น้องแกม <coughs> ออกมาให้ปลาลุงเบิ่งพี่น้องเฮาก็จะเข้าทางคืนเนาะ
มันไว้เร็วเกินกลัวเขาเนาะ
อืม
มันเร็วเกินไปเพิ่งจะไม่ใช่ก็ฉีดใจสองตัวนั่นบอก ยายตัวใหญ่ได้ฉีดยาไหม ไอ้เขียวที่ทำไม่รู้
เดี๋ยวมันไม่รู้หรอกถามอีเมย์
อีเมมึงอย่า
ไอ้เกอร์มันฉีดตลอด
<laughs> ไอ้เกอร์มันจะประกาศใครไอ้เกอร์ สิใส่กับอันนี้ไว้คืนพี่น้องอันนี้เอาเทมาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆซื่อๆ เอ้ยกระโดดละโอ้ อ้า
มันจับมันจดไม่อยู่ไอ้ตอนเขาฉีดไอ้ห่ามันน่ะ
โอ้
แล้วคุณหมอฉีดยังไง
กินไปแล้วตัวหนึ่ง
มาคือวันไหนอะทีนี้
โอ้ย อืมเขียวเพิ่นได้อย่างหนึ่งเนาะเนาะ อืมเต้นตัดแล้วโล่งแล้วจ้า ตกลงพ่อน้องเท็นน่ะไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยโอ้ย <coughs> เจ้าละมาหาเพิ่น โอ้ยส้มก็แก่เบิดแล้ว โอ้ย คิดว่าเพิ่นน่ะ ไปหาหมอบ่แม่นไปหาเฮ็ดงานแบบ กัดก็กัดบ่ได้หลายว่าซั่นหมาหั้นนะ พี่น้องพี่น้องผัดกะเพราก็ใส่นี่เนาะ อืม ผัดกะเพรา เพราเยอะแยะเลย เต็ม ผักสะลมสะไล ยายนมยายนางยายดา พรุ่งนี้ลูกสาวยายดาก็มาแล้วเนาะ ฝนตกดีขนาดเนาะอยู่บ้านเรา ตกกาจักมื้อแล้ววะ วันที่สิบแปดตกกาสิบแปดสิบเก้า สามสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นี่นะ สิบแปด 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 สิบเก้า สามสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ห้าก็ได้สิบมื้อเนาะพี่น้องเนาะตกกา <coughs> โอ้เหม็นขี้แมวอยู่ไม่ได้แล้ว ผักเสียนเด้อพี่น้องในทางทางบ่ได้เนาะ เดี๋ยวให้เม็ดมันร่วงก่อนจั่งดึงออก หนูเล็กก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้วเด้อพี่น้องจ๋านั่งอยู่บ้านเนาะ มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดไลก์กดแชร์นะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะ <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณคนเบิ่งคนชมเนาะ บ่ข้ามคลิปโฆษณาเราพอได้ค่าขนมลูกพี่น้องเอ้ย มะพร้าวยายดาก็งามงาม มื้อนี้ก็ เด็กน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะหยุดวันหนึ่งเพราะว่า อั่น งานผ้าป่าอยู่โรงเรียนเพิ่นก็เลยว่าไผอยากไปก็ไปบ่อยากไปก็หยุดเนาะ เพิ่นเลยให้พักผ่อนก่อน ไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดี